อันนี้เป็นภาษาไทยก่อน หนูก็ทบทวน จำ
Remember.
ชื่อใช่ son อุ้ย
Son บุตรชาย
บุตรชาย พูดผิดเลยแล้วไปบอกภาษาอังกฤษ
ก็ son son
เขาต้องอ่าน son เนี่ย son อ๋อ
อะไร
ภาษาอังกฤษที่ถูกเขาอ่านอะไร son ที่ son son
จะ son
son บอก
Tell.
ได้รับ
Get.
อุ่น
Warm.
อ่านหนังสือ ร้านหนังสือ
Bookstore.
ใช่ ปั๊มน้ำมัน
Gas station.
โรงพยาบาล
Hospital.
อันนี้เคยซ้ำแล้ว พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
Museum.
เครื่องบิน
Airport.
ไม่ใช่
เครื่องบินเหรอ
สนามบินนั่น
ลืม อะไรวะ
เครื่องบิน
Airplane.
โอเค ต้นไม้
Tree.
หน้าต่าง
Window.
ช้า
Slow.
พยาบาล
Nurse.
เฮ้ย ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
พยาบาล nurse เนี่ย
มีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
TRY นี่หนูผิดตับ TRY
TRY ทายเหรอ
เอ อใช่
ฮะ
ทายแปลว่าอะไร
อ๋อพยายาม ทายไปว่าพยายาม
พยายามนะเนี่ย
เอาแล้วกี้ว่าพยาบาลอะไร
อ่านผิดอันนั้น อันนี้ผิด อันนี้ถูกถูกแล้วนะพยายามหนูเขียนวัด Where is the wind where is the way อันนั้นไม่ใช่ หมอ
Doctor.
ตามที่หนูถูกแล้วป่าอ่านผิด เฮ้ยพูด <laughs> พูดเป็นนะพูดเป็นฟ้า นักร้อง เนี่ยง่ายนักร้อง
ร้อง Singer.
ครู
Teacher.
อันนี้ใช่แน่พยาบาล
Nurse.
เออใช่ นักแสดง
Doc เอ้ยไม่ใช่ Actor.
โอเค นี่ภาษาอังกฤษมั้ง เทเอ้ย เด็ก
อะไรวะ Desk เหรอ
เด็กเด็ก
โต๊ะ
เฮ้ยทำไมไม่ใช้ table
อันนี้มันอันนี้จะเป็นโต๊ะถ้าเป็น desk จะเป็นโต๊ะนักเรียนแล้วถ้าเกิดเป็น table มันก็จะเป็นโต๊ะแบบพวกกินข้าว
ใช่เอางานดีดีมาก ดู เก้าอี้ chair
เก้าอี้
book
ฮะ
book
Book หนังสือ
notebook
สมุด
pencil pencil case
Pencil case กับกล่องดินสอกระเป๋าดินสอ
ทำไมไม่ใช้ pencil box <laughs> ไม่ได้ไง box
น่าจะไม่รู้
ไม่ได้ใช่ป่ะ
นะ
Backpack backpack
Backpack กระเป๋านักเรียน
backpack อันนี้เขียนกระเป๋าเฉย
เลือ
glue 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 glue
กู กาว
ruler
Ruler ไม้บรรทัด
lamp
Lamp โคมไฟ
bucket
Bucket ตะกร้า
เฮ้ยจำแม่นนี่ว่าเก่งเรียกว่ารู้หมดแล้วแล้วก็เอามาเขียน <laughs> แน่
ไม่อะไม่รู้อะ
Blackboard อันนี้ง่าย
กระดานดำ
Pin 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 ออกเสียงได้ pin
Pin หมุด
โอเค Paper
เป
paper
เป Paper
paper
กระดาษ
paper ใช่ Mat mat
Mat mat หรือ map
Mat มอแอพอ mat
Map
Mat เออ
มอพอ map ก็ map อะไออะไรอะไออะไรวะไอก็
mat นั่นแหละ
map อะมันคือ
อะไร
มันก็คือ map อะ
ภาษาไทย
มันก็อ๋อแผนที่
แปล โอเค future picture picture ขอโทษที
Picture รูปภาพ
picture ตัวเนี้ยตัวอะไรเนี่ย Bed
เตียงนอน
โดยหนูเขียนเป็นอะไรวะเนี่ย bed ถูกแต่ภาษาไทยภาษาเคยเขียน Windows อันนี้เคยผ่านแล้ว Windows
อ้าวมีแล้วเหรอหน้าต่าง
Mirror mirror
กระจก
mirror mirror
จก
Clock
Clock
clock clock นะโอ๊ก clock
นาฬิกา
Pillow
Pillow หมอน
โอเคแค่นี้แหละคราวหน้ามาภาษาไทย